พระคุณขอทดแทนความแค้นปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรมตามชำระนะพี่น้องครับผม ไม่เคยคิดแข่ง แก่งแย่งมุ่งเอาชนะ ไม่เคยคิดจะ เหยียดยามย่ำยีใครใคร แพ้มีความสุข ชนะ กลับทุกข์ในใจ ยอมเป็นผู้พ่าย ทำให้มาถึงวันนี้ เพราะคำว่าแพ้ จึงยอมแพ้มาทั้งชีวิต เพื่อพรหมลิขิต ขีดเส้นให้เจอคน ดี นายห้างมานิต สีเลี้ยงสร้างปันทีวี ตราบชั่วชีวิตไม่มีคำว่าลืมคุณ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับ
เพลงจบแล้วปรบมือเป็นกำลังใจอันนี้ใหม่ล่าสุด
กราบขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ ก่อนอื่นลูกต้องขอกราบนมัสการองค์พระประธานในพระอุโบสถที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดวังน้ำเย็นแห่งนี้ กราบสักการะบูชาต่อพระภูมิเจ้าที่ และเทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษาอยู่ณบริเวณวัดวังน้ำเย็นแห่งนี้ กราบดวงวิญญาณของคุณพ่อไวยพจน์พฤกษ์สุพรรณผู้ล่วงลับ วันนี้บริษัทเวสไทยแลนด์ได้มาตอบแทนพระคุณท่าน โดยการนำรำวงชาวบ้าน มาเล่นครบรอบ1 ปีในการจากไปของคุณพ่อ ทั้งโฟเอ็กคอมโบวงน้องและวงผมประสานกัน ขอบคุณท่านห้างวันสีเลี้ยงมาให้กำลังใจในวันนี้ พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้จะอยู่คู่กับพวกเราก็คือความรักคำว่าเข้าใจ ร่วมกันอนุรักษ์ การแสดงนี้เพื่อให้อยู่ยงต่อไป ในภายภาคหน้าต่อชั่วลูกชั่วหลาน รำวงชาวบ้านสร้างสรรค์โดยบริษัทเวสไทยแลนด์ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ใครตบมือให้กับผมออสโฟเอและชาวคณะแล้ว ขอให้มีอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี สาธุขอจริงขอจริง ใครตบมือให้กับผมออสไว้และชาวคณะแล้ว ขอให้หมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ สาธุขอจริงขอจริงขอจริง ใครตบมือให้กับผมออสไว้และชาวคณะแล้ว ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกงวดทุกงวดเล
โอ้โชคดีโชคดี
ยสา ธุ และข้อสุดท้ายเหมือนเดิม ใครตบมือให้กับออสไปและชาวคณะแล้ว ถ้ายังเป็นม่าอยู่ขอให้ได้เนื้อคู่ใหม่ไวๆเด้
สาธุ
อ
สาธุ
โอเคขอให้สมใจปรารถนาเนาะอ่ะพี่น้องครับจะได้สนุกสนานกันต่อเนาะ
อ่ะผู้ใหญ่แดงมีอะไรแจ้ง
นะฮะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบเงินสมทบนะครับให้กับกองทุนของ